วันนี้ผมอยากจะมาพูดเกี่ยวกับปลอกคอแต่ละชนิดของน้องหมานะครับ flat collar จะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าเราใส่ที่คอเขาเนี่ยมันจะยิ่งดึงคอเขานะครับทำให้อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ เอาอันนี้มาสาธิตให้ดูกัน ถ้าสมมติเรากระตุกจากข้างนี้ปุ๊บ choke chain มันจะคลายตัวด้วยตัวเอง ข้อดีของมันคือมันใส่ง่ายมากๆ มันใส่แล้วมันจูงได้เลย อันนี้เป็นอันที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับ เวลาผมพาน้องหมาไปเดินเล่น อันต่อไปคืออันที่คนมี ข้อคิดเห็นมากที่สุดนะครับแต่จริงๆผมค่อนข้างชอบนะครับ ถ้าใช้เป็นมันดีมาก ศึกษาวิธีการใช้ดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเอาอุปกรณ์มาใช้ สวัสดีครับ บุ๊คบอกต่อนะครับ แล้ววันนี้เรามาอีกครั้งหนึ่งกับรายการหมาสมุดนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดเกี่ยวกับปลอกคอแต่ละชนิดของน้องหมานะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าปลอกคอแต่ละแบบเนี่ยครับมีจุดประสงค์ในการใช้ที่แตกต่างออกไป วันนี้ผมเลยอยากจะมาพูดถึงปลอกคอที่นิยมใช้ในการเเลี้ยงสุนัขในการฝึกสุนัขนะครับ อันไหนที่ผมมีที่ผมใช้จริงๆนะครับ ผมจะเอาของจริงมารีวิวให้ดูนะครับ ส่วนอันไหนที่ผมไม่มีเดี๋ยวผมจะ insert รูปให้นะครับ แล้วผมจะอธิบายไปคร่าวๆ อันแรกเลยนะครับ flat collar อันนี้อาจจะไม่เหมือน flat collar ทั่วไปมันอาจจะดูใหญ่ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า flat collar มันคืออันที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้ว มันคือปลอกคอธรรมดาเนี่ยนะครับ ไม่สามารถยืดหดได้ เราใส่ที่คอน้องหมาเท่าไหนมันก็เท่านั้นเลยนะครับ อันนี้จะเหมาะกับการใส่ไว้ระหว่างวันนะครับ เวลาน้องหมาอยู่บ้านใส่ปลอกคอเพื่อให้เขาชินกับปลอกคอนะครับ แต่ว่าข้อเสียของ flat collar เนี่ยด้วยความที่มันไม่มีแรงดึงหรือแรงต้านนะครับ เวลาน้องหมาตัวไหนที่เป็นน้องหมาที่ดึงเก่งๆนะครับ flat collar จะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าเราใส่ที่คอเขาเนี่ยมันจะยิ่งดึงคอเขานะครับทำให้อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อระวังของ flat collar นะครับอันต่อไปเลย choke chain นะครับ หรือว่าที่คนไทยเรียกว่าเชือกกระตุกหรือโซ่กระตุกนะครับ เอาอันนี้มาสาธิตให้ดูกัน choke chain เนี่ยครับเวลาเราใส่คอน้องหมาเนี่ยมันเป็นปลอกคอที่เราสามารถทำ correction น้องหมานะครับด้วยการดึงสายจูงเพื่อกระตุกน้องหมาให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับข้อดีของ choke chain นะครับมันค่อนข้างทนทานมันหลุดยากนะครับแล้วมันก็สามารถทำ correction ได้ค่อนข้างดีสำหรับคนที่รู้วิธีใช้นะครับข้อเสียของ choke chain นะครับมันสามารถใช้ได้จากแค่มุมข้างเดียวนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดู สมมุติว่าเราใส่น้องหมาใช่ไหมครับอันอันนี้เป็นตัวน้องหมา สมมตินี่เป็นคอน้องหมา ถ้าสมมติเรากระตุกจากข้างนี้ปุ๊บ choke chain มันจะคลายตัวด้วยตัวเอง แต่ถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่เราอยู่ผิดข้างแล้วเรากระตุกปุ๊บ choke chain มันจะไม่คลายตัว เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่นะครับวิธีการใส่ choke chain ถูกต้อง คือเราต้องดูก่อนว่าอันเนี้ยเวลาเราดึงเนี่ยมันไม่ล็อก แต่ถ้าสมมติว่าเราใส่ผิดข้างเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะอันนี้คือสิ่งที่เราไม่ต้องการ เราต้องการให้มันอยู่แนวเดียวกับเชือก เพื่อที่เรากระตุกปุ๊บมันจะได้คลายตัวอัตโนมัติ อยู่ข้างนี้กระตุกปุ๊บมันจะไม่คลายตัว อันนี้ก็เป็นข้อระวังของ choke chain นะครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าใครใช้ choke chain ในการฝึกนะครับ ผมแนะนำว่า ศึกษาวิธีการใช้ดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเอาอุปกรณ์มาใช้ โอเค ต่อไปนะครับ มันคือ slip leash ตรรกะเดียวกันกับ choke chain คือเวลาเราใส่นะครับ เราต้องให้ด้านที่มันขนานกับเชือกครับ ถ้าสมมติเราใส่อย่างนี้ มันจะเป็นด้านที่ล็อก อันนี้กระตุกปุ๊บ มันจะไม่คลายตัว แต่ถ้าสมมติว่าเรากระตุกจากด้านนี้ปุ๊บ มันจะคลายตัวอัตโนมัติ ข้อดีของมันคือมันใส่ง่ายมากๆ มันใส่แล้วมันจูงได้เลย อันนี้เป็นอันที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับ เวลาผมพาน้องหมาไปเดินเล่น ข้อเสียของ slip leash นะครับ ด้วยความที่มันเป็นเชือกนะครับ มันอาจจะไม่ได้ทนทานขนาดนั้น มันอาจจะไม่เหมาะสำหรับน้องหมาที่ดึงเก่งๆนะครับ อันต่อไปคืออันที่คนมี ข้อคิดเห็นมากที่สุดนะครับ แต่จริงๆผมค่อนข้างชอบนะครับ ถ้าใช้เป็นมันดีมาก prong collar prong collar คือปลอกคอหนามนะครับ อันนี้ผมซื้อเป็นปลอกคอหนามหลบข้างในนะครับ เวลาเราใส่ปุ๊บอยู่บนคอน้องหมาเนี่ยเราจะไม่เห็นหนาม ผมว่าเวลาพาไปข้างนอกแล้วมันดูดีกว่า อันนี้ผมสั่งมาจากเยอรมันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ insert ภาพอันที่ใช้กันบ่อยๆนะครับให้เห็นคู่กัน อันนั้นจะเป็นปลอกคอหนามยาวนะครับ อันนี้จะเป็นหนามสั้น prong collar เนี่ยถ้าเราใช้เป็นข้อดีมันเยอะมากๆนะครับ หลายๆ คนคิดว่า prong collar มันอาจจะเป็นการทารุณสัตว์นะครับ แต่ว่าจริงๆ เวลาเราใส่ prong collar เนี่ยหนามมันจะไม่ทิ่มคอสุนัขจนกว่าสุนัขเขาจะดึง หรือว่าจนกว่าเราจะดึงกระตุก ถ้าสมมติว่าสุนัขเขาอยู่เฉยๆเขาอยู่นิ่งๆ หนามมันจะแค่แตะๆคอสุนัข แต่เมื่อไหร่ที่เขาพยายามดึงปั๊บปุ๊บ มันจะจิ้มเข้าไปในคอ มันก็เลยจะเหมาะกับการฝึกและเหมาะสำหรับคนที่ใช้เป็นเท่านั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าใครใช้ไม่เป็นไม่ควรซื้อมาลองดึงเล่นๆนะครับ แล้วก็อีกอย่าง prong collar เนี่ยเวลาเราซื้อผมแนะนำว่าให้ซื้อแบบที่คุณภาพดีมากๆ เพราะว่าผมเคยลองสั่งของจีนมาละตรงหนามครับ มันจะค่อนข้างคม เวลาเราดึงมาอาจจะทำให้คอน้องหมาเนี่ยเป็นแผลได้นะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงอันที่ผมไม่มีนะครับ แต่ว่าอันที่นิยมใช้กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้นะครับ อันต่อไปคือเขาเรียกว่า martingale collar นะครับ ที่ไทยอาจจะไม่ค่อยนิยมใช้กัน แต่ว่ามันเป็นปลอกคอที่คล้ายๆปลอกคอกระตุกเนี่ยแหละครับ เวลาน้องหมาเขาดึงมันจะมีการรัดนิดนึงนะครับ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะคลายตัวออก อันนี้นะครับจะเหมาะสำหรับน้องหมาที่มีหน้าค่อนข้างเล็กนะครับ เหมือน Italian Greyhound เพราะว่าปลอกคออื่นนะครับ เวลาน้องหมาเขาหน้าเล็กเนี่ยมันจะหลุดออกได้ง่าย แต่พอเป็น martingale collar นะครับด้วยความที่มันสามารถดึงได้เนี่ยมันจะเข้าสรีระได้ดีกว่าปลอกคอแบบอื่นนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันอาจจะไม่เหมาะสำหรับน้องหมาที่เขาเรียกว่ามีแรงดึงเยอะนะครับ หรือว่าน้องหมาตัวไหนที่ตัวเล็กเกิน หรือว่าน้องหมาตัวไหนที่ตัวใหญ่เกินนะครับ martingale collar จะหาไซส์ยากนะครับ ต่อไปคือ harness นะครับ สายรัดอกที่ทุกคนชอบใช้กัน อันนี้เป็นอันที่คนใช้กันเยอะที่สุดละสำหรับผมผมใช้ harness แค่เวลาฝึกเท่านั้นนะครับ ใช้กับลูกสุนัข พอสุนัขโตมาปั๊บผมจะเปลี่ยนเป็นปลอกคอนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถควบคุมสุนัขได้ดีกว่าเมื่อใช้ปลอกคอนะครับ ข้อดีนะครับ harness นะครับคือมันจะไม่รัดคอสำหรับลูกหมาที่ชอบดึงนะครับ คอเขาจะได้ไม่บาดเจ็บ ข้อเสียของ harness คือมันสนับสนุนต่อการดึงค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราสังเกต Siberian Husky เป็นหมาลากเลื่อน เวลาเขาให้ลากเลื่อนเนี่ยครับเขาจะใส่ harness พอเขายิ่งดึงเนี่ยแล้วมันมีแรงต้านเนี่ยเขาจะยิ่งสนุกทำให้น้องหมาใน harness ส่วนใหญ่นะครับจะชอบดึง อันต่อไป อันนี้มีหลายชื่อนะครับ บางคนเรียก healthy collar บางคนเรียก head collar นะครับ เป็นสายจูงที่มันมีส่วนที่ยาวมาถึงข้างหน้านะครับ หลักการในการใช้นะครับ มันคล้ายๆกับการที่เราจูงม้าเนี่ยครับ เราสามารถนำเขาจากในส่วนปากของเขาได้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยเรื่องการดึงได้มากพอสมควรนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือ เราต้องฝึกให้น้องหมาเคยชินกับการถูกรัดบริเวณปากก่อน ไม่งั้นเวลาเราใส่แล้วเขาจะแตกตื่นได้นะครับ อันต่อไปนะครับ เป็นอันที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้คนใช้มากที่สุด เพราะว่าด้วยราคาที่แพง ด้วยวิธีการใช้ที่ยาก และด้วยจังหวะในการใช้ที่มันต้องใช้ให้ถูกต้องตามวิธีของมันนะครับ นั่นคือ e-collar นะครับ หรือปลอกคอไฟฟ้า ปลอกคอไฟฟ้าถ้าใช้เป็นนะครับ ดีมากๆ แต่ถ้าสมมติใช้ไม่เป็น มันจะมีข้อเสียมหันต์เลยนะครับ และสุนัขต่อไปอาจจะเป็นสุนัขที่กลัวปลอกคอไฟฟ้า หรือว่าเป็นสุนัขที่มีจิตประสาทที่ไม่ค่อยมั่นคงไปเลยก็ได้ ถ้าเราใช้ผิดบ่อยๆนะครับ และอันสุดท้ายนะครับคือ จี พี เอส collar นะครับ ปลอกคอที่มี จี พี เอส ติดนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับน้องหมาที่ชอบประจนภัยนะครับ ข้อดีของมันคือ สมมุติว่าเราอยู่กลางภูเขาเราสามารถปล่อยน้องหมาเราวิ่งเล่นได้ เพราะว่าเรามีปลอกคอที่ track เขาได้นะครับ ส่วนข้อเสียของมันก็คือมันแพงมากๆนะครับ และก็บางพื้นที่อาจจะยังไม่สนับสนุน จี พี เอส สำหรับปลอกคอน้องหมานะครับ จริงๆแล้วปลอกคอทุกอันนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียของมันเองนะครับ ไม่มีปลอกคอไหนที่เป็นปลอกคอไม่ดี แต่ผมเชื่อว่ามันมีคนใช้ที่เป็นคนใช้ไม่เป็นมากกว่านะครับ ก่อนจบนะครับ ผมก็ขอฝากไว้ว่าถ้าเราอยากจะใช้ปลอกคอแบบไหนนะครับ ก็ควรศึกษาให้ดีก่อนใช้นะครับ วัตถุประสงค์ของปลอกคอแต่ละชนิดมันต่างกันนะครับ ถ้าเราใช้เป็นเราจะสามารถฝึกน้องหมาในหลากหลายสถานการณ์ได้นะครับ และวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับ บุ๊คบอกต่อและรายการหมาสมุด หวังว่าทุกคนคงได้รับความรู้ความสนุกนะครับ และความเพลิดเพลินในคลิปของผมนะครับ หากใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ